ครับ ตอนนี้ก็กำลังออกจับทุ่นอยู่ครับยังไม่นิ่ง หัวเรือยังไม่เสมอกันยังไม่เท่ากันนะครับออกมาแล้ว ออกมาแล้วครับตอนนี้ เรือเที่ยวที่15ล่องน้ำที่1ครับพรหลวงปู่พุทธาล่องน้ำที่2ขวัญกุลนาวา2ร่องน้ำที่3สาวสวยรมธีราร่องน้ำที่4สาวน้อยปิยชัดตอนนี้กำลังขับเคี่ยวกันออกมาคู่ขี้สูสีคู่ขี้สูสีล่องน้ำหนึ่งล่องน้ำหนึ่งนำมาแล้วตอนนี้ล่องน้ำสองว่ายังไงล่องน้ำสองก็ไม่ยอมล่องน้ำสามตามมาล่องน้ำสามตามมาล่องน้ำสี่ไปคนเดียวไปคนเดียวแล้วล่องน้ำสี่ล่องน้ำสี่ไม่ยอมใครออกคนเดียวออกคนเดียวล่องน้ำสองไม่ยอมเหมือนกันออกมาตามมาตามไม่ติดตามไม่ติดล่องน้ำสามล่องน้ำสามคู่ขี้สูสีเกาะมาเกาะมาล่องน้ำหนึ่งมาคนเดียวไม่สนใครไม่สนใครมาแล้วมาแล้วล่องน้ำหนึ่งมาแล้วล่องน้ำสามไม่ยอมเหมือนกันล่องน้ำสามไม่ยอมเหมือนกันออกมาคู่ขี้สูสีเกาะกันมาหัวเรือเสมอกันครับล่องน้ำสองเป็นไงล่องน้ำสองโอเคล่องน้ำสองโอ้โอ้ตามกันมาตามกันมาไม่มีใครหนีใครไม่มีใครหนีใครตอนนี้ล่องน้ำสองล่องน้ำสามล่องน้ำสี่โคกี้สูสีโคกี้สูสีหัวเรือใกล้เสมอกันหัวเรือเสมอกันโคกี้สูสีล่องน้ำหนึ่งไม่ยอมล่องน้ำหนึ่งล่องน้ำหนึ่งตามมาเกาะมาตามมาตามมาล่องน้ำสี่หนีหนีหนีล่องน้ำสองเป็นยังไงไม่ยอมไม่ยอมล่องน้ำสามตามไม่ติดตามไม่ติดเกาะไม่ติดเกาะไม่ติดไม่ยอมไม่ยอมล่องน้ำหนึ่งตามมาตามมาบี้มาบี้มาล่องน้ำสี่หนีไปหนีไปตามมาตามมาไม่ว่าใครไม่ว่าใครเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมจัดไปล่องน้ำสามเป็นยังไงตามมาบี้มาล่องน้ำสองล่องน้ำสองก็ไม่ยอมเหมือนกันล่องน้ำหนึ่งล่องน้ำหนึ่งเป็นยังไงบี้มาแล้วล่องน้ำสี่ล่องน้ำสี่เป็นยังไงใกล้เข้าไปใกล้เข้าไปโซสีโกเกล่องน้ำหนึ่งสองสามสี่โกเกโซสีโกเกโซสีนิดเดียวนิดเดียวพอแล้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 วอีกนิดเดียวอีกเดียวอีกเดียวสุดท้ายเข้าเส้นชัย เอ้ยนี่ละนี่ละ โอเคโอเคโอเค โอเคโอ้ยเพื่อสูสีโพสเขาเจ้าข้อไม้ทงมันเจ้ากชนะเลยเนาะ อ้าวสำหรับวันนี้นะครับเรือเที่ยวที่15ล่องน้ำที่1ครับพรหลวงปู่พุทธาล่องน้ำที่2ขวัญกุลนาวา2ล่องน้ำที่3สาวสรมธีราร่องน้ำที่4สาวน้อยปิยฉัตรครับทั้ง4ลำก็เข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วรอดูผลการตัดสินของคณะกรรมการว่าเรือลำไหนจะเข้าที่1ที่2ที่3และที่4ครับสำหรับในเที่ยวนี้เราจะไว้2ลำคืออันดับ1กับอันดับ2นะครับอันดับ3กับอันดับ4ครับค่อยเจอกันปีหน้านะครับเราตัดเอาไว้แค่2ลำนะครับ